สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่า นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของพวกเราไม่ได้ว่าจะมีความสุขเสมอไปค่ะพี่ๆน้องๆต้องทำมาหากินเหมือนกันค่ะตอนนี้ยายสนก็ยิ่งแต่ประหยัดลงทำไมถึงบอกว่าประหยัดลงมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วพี่น้องมันเปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะพี่ๆน้องๆแล้วทีนี้อย่างเช่นยายสนไปหางานทำไม่ได้ค่ะพี่ๆน้องๆไม่ได้ ไม่ได้งานค่ะไม่ได้งานเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะโทรมาคือกฎระเบียบของที่นี่เขาบอกว่ากี่วันเขาจะโทรมาพรุ่งนี้ฉันจะโทรไปนะอีก3วันฉันจะโทรไปนะเขาจะพูดอย่างกันนี่คือว่าเพื่อมารยาทนะคะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าเขาไม่โทรมาก็คือว่าเราอยากโทรไปค่ะ เราไม่ต้องไปโทรไปถามเขาว่าฉันได้งานไหมรับฉันไหมอะไรอย่างกันนี่ไม่ต้องค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าเขาบอกว่าอีก3วันโทรมานะเราค่อยโทรไปอีกอาทิตย์นึงโทรมานะเราถึงโทรไปค่ะพี่ๆน้องๆถ้าเขาบอกว่าอีกวันหนึ่งฉันโทรกลับอีก2วันฉันโทรกลับถ้าเขาว่าจะโทรกลับถ้าไม่เห็นโทรกลับกี่วันที่เขานัดว่าที่เขานัดเรามาเนาะค่ะพี่ๆน้องๆเราอย่าไปโทรถามเขาค่ะอันนั้นก็คือว่าไม่ได้ค่ะอันนี้ก็ พ้นกำหนดแล้วนะคะเนาะ3วันแล้วเขาไม่โทรมาก็คือว่าไม่ได้นะคะพี่ๆน้องๆต้องประหยัดอีกเหมือนเดิมค่ะพี่ๆน้องๆทำไมถึงบอกว่าประหยัด ตอนก่อนที่จะไปไทยเนาะค่ะเนาะ พวกขนมปังอะไรอย่างกันนี้ซื้อกินค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอยากกินรสไหนอยากกินแบบไหนหาเลือกซื้อได้ค่ะพี่ๆน้องๆคุณตาจะไปซื้อเอาแต่ตอนนี้ซื้อแป้งมาทำเองพี่น้อง <laughs> ซื้อแป้งมาทำเองแล้วก็หลานตอนลงเครื่องมาใหม่ๆหลานคงรู้ว่ากระเป๋าแห้ง หลานเตรียมมาให้2ถุงใหญ่เลยค่ะพี่ๆน้องๆยายมาจากเฮลซิงกินะคะเพราะว่าหลานอยู่เฮลซิงกิหอบพวกแป้งน่ะมาเยอะเลยเพราะว่าหลานเขาซื้อเตรียมไว้ให้ค่ะพี่ๆน้องๆนั่นแหละค่ะลูกหลานดีมากหลานยายสนอยู่ที่เฮลซิงกิเขาก็ซื้อมาให้เยอะแยะของกินเยอะแยะเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเราก็ได้มาถุงใหญ่แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอยู่ที่นี่เนาะค่ะสำหรับบ้านเราเนาะค่ะเนาะบ้านเรามีบัตรคนจนอยู่ที่นี่เขาก็มีเหมือนกันพี่ๆน้องๆมีบัตรคนจนเหมือนกันแต่ทีนี้ตรงที่ว่าเขาแจกอาหารฟรีนะคะพี่ๆน้องๆค่ะคนไหนมีบัตรคนจนจะไปเอาได้ค่ะจะลงทะเบียนเอาคือว่าเป็นหมูเป็นเนื้ออะไรพวกนี้จะต้องมีบัตรค่ะถึงจะได้แต่สำหรับอย่างยายสนตกงานอย่างกันนี้ว่าหรือว่าคนรวยๆก็เอาได้ค่ะพวกขนมปังค่ะเพราะว่าขนมปังเขาเยอะแยะเขาให้เอาฟรีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะคนรวยก็เอาได้ ฐานะแบบไหนก็เอาได้ถ้าเป็นขนมปังแต่ว่าจะเป็นพวก พวกเนื้อนะคะ พวกเนื้อหมูพวกอะไรจะต้องมีบัตรค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถึงจะเอาได้แต่ทีนี้บางทียายสนเข้าเมืองยายสนไม่อายค่ะพี่ๆน้องๆอันนี้บอกตรงๆเลยค่ะยายสนไม่อายสองสามีภรรยานี่แหละค่ะเพราะว่ายายสนก็จะไปเอาในจุดนั้นเอาขนมปังพอเขาเห็นเรานะคะพี่ๆน้องๆค่ะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆสมัยก่อนนะคะเมื่อปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะไม่กี่วันนะคะเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเยอะๆทำไมเขาถึงบอกว่าให้เอาไปเยอะๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะถ้าเราไม่เอามาเยอะบางทีมันเหลือค่ะมันเหลือเขาก็เอาทิ้งขยะเขาเอาทิ้งขยะทำไมถึงบอกว่าเขาเอาทิ้งขยะแล้วขนมปังอันนั้นมาจากไหนขนมปังจะมาจากตามห้างสรรพสินค้าต่างๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะที่ว่าเขาขายแล้วมันใกล้วันหมดอายุอะไรอย่างกันนี้นะเขาจะขนไปให้ที่ว่า เขาขนไปให้ของกาชาดนะคะพี่ๆน้องๆค่ะขนไปให้กาชาดแล้วก็แจกแบบ คนที่ไม่อยากจะได้เอามากินอันนี้ไม่เจาะจงว่าคนจนนะคะพี่ๆน้องๆค่ะคนรวยก็เอามากินได้ เขาแจกค่ะเขาเพราะว่าถ้ามันเหลือมันก็ขึ้นราเขาก็ขนไปทิ้งค่ะเขาให้แต่ทีนี้พี่น้อง <laughs> วันนั้นไปไม่ได้จอย <laughs> มันเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> ไม่พอกันพี่น้องขนมปังไม่พอกันค่ะพี่ๆน้องๆมันเปลี่ยนจริงๆค่ะทั้งๆที่ว่าเขาเคยให้แจกที่ว่าได้เหลือทิ้งได้ขนทิ้งน่ะวันนั้นยายสนกับคุณตาไปอ่ะได้มาไม่กี่ถุงค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่ามันหมดมันไม่พอกันค่ะมันหมดไม่พอกันเราก็เลยต้องมา ซื้อทำกินกันเอาเองค่ะพี่ๆน้องๆแต่ถามว่า เราอยู่ในสภาพที่จนไหมเราก็ไม่ได้จนเราก็ไม่ได้รวยทำไมถึงบอกว่าไม่ได้จนไม่ได้รวยคือว่าเรามีบ้านอยู่ของตัวเองค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเขาไม่ให้บัตรคนจนอันนั้นสำหรับเราค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเขาจะให้คนที่ว่าเช่าบ้านอยู่แล้วก็ตกงานหรือว่าอะไรอย่างไงอย่างกันนั้นนะคะพี่ๆน้องๆค่ะสำหรับพวกเราก็ไม่ได้ในจุดนั้นนะคะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างนอกกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเดี๋ยวยายสนเล่าสู่กันฟังวันละนิดเนาะค่ะพี่ๆน้องๆค่ะชีวิตในต่างแดนเราใช้การเป็นอยู่กันอย่างไรเดี๋ยว ยายสนจะสะท้อนชีวิตให้ดูให้ชมไปเรื่อยๆค่ะพี่ๆน้องๆค่ะก็ไปชมกันต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ ชมต่อเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่ๆน้องๆค่ะพวกเราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ชีวิตของคนชนบทไม่ค่อยได้อยู่ว่างค่ะพี่ๆน้องๆเพราะว่าถ้าช่วงหิมะตกเห็นไหมคะที่พี่ๆน้องๆได้เข้ามาชมในช่วงหิมะตกมาค่ะพวกเราก็จะดันหิมะกันทำฟืนกันท่ามกลางหิมะค่ะ ช่วงนี้พอหิมะละลายค่ะ งานเข้าอีกแล้วค่ะ ต้องเก็บต้องกวาดอันนี้กวาดก่อนที่ว่าหญ้าจะขึ้นมาค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราเอา หญ้าอันเก่าที่ว่าตอนหิมะถมเขาค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เราก็กวาดออกไปทิ้งค่ะ พอหญ้าใหม่ขึ้นมาเราจะได้ตัดได้สะดวก ไม่เคยได้หยุดค่ะพี่ๆน้องๆค่ะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวในช่วงเข้าป่าเราก็เข้าแต่ป่าค่ะพี่ๆน้องๆยายสนไปสมัครงานไว้แล้วค่ะพี่ๆน้องๆค่ะหนึ่งที่แต่ว่าก็ คงไม่ได้แล้วล่ะค่ะแต่ว่ามีแววอยู่ค่ะอีกที่นึงเนาะค่ะ เดี๋ยวรออีกสัก2 อาทิตย์ถึงจะรู้ผลเดี๋ยวยายสนส่งข่าวให้รู้นะคะถ้าว่ายายสนได้ทำงานยายสนก็จะทำคลิปลงไปให้พี่ๆน้องๆได้รู้ค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
เดี๋ยวชมบรรยากาศไป
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
เรื่อยๆด้วยกันนะคะพี่ๆน้องๆค่ะ
สีสันสวยงาม
ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟและทุกๆกำลังใจนะคะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตก
กด
ปลารักในการผจญภัย
สตาเวตา กด
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
เอมิตา
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกๆกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ